ผมเอกณัฐ พร้อมพันธุ์ครับ
ผมอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ต่อจากเมื่อวานนะครับเราจะคุยกันต่อถึงเรื่องจำนำข้าว แต่ก่อนที่จะเข้ารายการครับช่วงต้นรายการวันนี้เราได้รับภาพถ่ายจากท่านผู้ชมที่กรุณาส่งมาถึงเรานะครับช่วงภาพประทับใจ ขออนุญาตทีมงานครับได้ โชว์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ
ยังไม่ได้เห็นเลยนะวันนี้
ซึ่งวันนี้นะครับเราได้รับภาพจากคุณสุรีรัตน์นะครับ ส่งภาพนี้มาแล้วก็เขียนคำบรรยายว่าประทับใจภาพตรงภาพนี้ได้เห็นความตั้งใจของกลุ่มคุณยายที่มานั่งตากแดดรอที่จะให้เงินกับลุงกำนันซึ่งท่านก็อายุมากแล้วยังอุตส่าห์ออกจากบ้านมากันเองเพื่อมาเป็นกำลังใจให้ลุงกำนันค่ะและประทับใจคำพูดคุณยายค่ะคุณยายบอกว่าท่านออกมาสู้เพื่อคนรุ่นหลังอย่างพวกเราค่ะขอบคุณค่ะคุณยาย ผมและพี่เอขอกราบขอบคุณนะครับคุณสุรีรัตน์ที่ได้ส่งภาพนี้มา รายการของเรานะครับก็ จะส่ง ของนะครับเป็นเสื้อ ไปให้คุณสุรีรัตน์นะครับจะติดต่อกลับไปตามเบอร์ที่ให้ไว้ แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กับท่านผู้ชมนะครับสามารถส่งความคิดเห็นแนะนำรายการ ผ่าน SMS ได้ที่เบอร์ 4642123 และสามารถส่งรูปนะครับ มาในตามอีเมลขอชัดๆ korchatchat@yahoo.com ครับ
นี่สงสัยเป็นรูปอยู่ข้างเวทีไหม
คือคุณสุรีรัตน์บอกว่ารูปนี้ถ่ายหน้าเทสโก้อ่อนนุช
เหมือนที่ปทุมวัน โอ้โหอ่อนนุชมา
<laughs> ครับ
แน่นอนจริงๆขอบคุณมากครับ
น่ารักมากกับขอบคุณนะครับขอบคุณคุณยายแล้วก็ขอบคุณคุณสุรีรัตน์ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับคราวที่แล้วเราได้สรุปความคืบหน้า คดีความ ระหว่างปปช.อัยการและก็รัฐบาล ถ้าผมจะพูดคร่าวๆนะครับ เริ่มต้น ตั้งแต่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรม ในที่สุดคุณหมอก็ส่งเรื่องขอให้ปปช.ไต่สวนเรื่องทุจริตจำนำข้าว ในวันที่ 4 ธันวาคม 2555 ปปช.ได้ตั้งอนุกรรมการไต่สวน และหลังจากนั้นประมาณปีกว่าครับ ก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาในช่วงต้นปีที่ผ่านมา กับทั้งคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์แล้วก็คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ในที่สุดนะครับทางปปช.ก็มีมติถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ในวันที่ 8 พฤษภาคม 2557 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับ แล้วในที่สุด 2 เดือนต่อมา 17 กรกฎาคม 17 กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็มีมติ ส่งอัยการ นะครับสั่งฟ้องคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรฐาน ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หลังจากนั้น 4 กันยานะครับทางอัยการก็มีความเห็นว่าจะตั้งคณะกรรมการร่วมกับปปช.เพื่อสอบสวนเรื่องนี้เพิ่มเติม ครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงการทุจริตจำนำข้าวในส่วนของการระบายข้าว ต้องกลับเรียนท่านผู้ชมครับ การโกงจำนำข้าวเนี่ยมีทุกขั้นตอน เชื่อว่ามีทุกขั้นตอน ตั้งแต่ข้าวออกมาจากนาเข้าโรงสีเข้าคลัง และมีการระบายคราวที่แล้วเราได้พูดถึงการทุจริตการระบายข้าว โดยเฉพาะในระบบ G2G แบบที่ G2G เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นคดีความระหว่างปปช.อัยการและรัฐบาลนะครับ ผมขออนุญาตให้พี่เอ๋ได้สรุป นะครับคราวที่แล้ว เกี่ยวกับการทุจริต G2G เพราะมันมีเรื่องที่พิสดารหลายเรื่องมากนะครับขออนุญาตให้พี่เอ๋ได้สรุปให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
ผมย้อน เมื่อวานอีกสักครั้งว่าเมื่อวานเราใช้เวลาเกือบชั่วโมงเล่าเรื่องนี้แต่ว่าจะเล่าแบบกระชับเพียงแค่ไม่เกิน 3-4 นาทีจากนี้เท่านั้นนะฮะ
ครับ
คืออย่างที่ขิงได้บอกไปแล้วว่า ข้าวเนี่ยมันมีการทุจริตเนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำ เรื่องแต่การรับซื้อข้าวเลย มาถึงกลางน้ำเรื่องการเก็บรักษาข้าวในโกดังมีการหมุนเวียนข้าวข้าวเน่าข้าวบูดเนี่ยนะครับจนกระทั่งมาสู่ขั้นตอนสุดท้ายปลายน้ำคือการระบาย
ครับ
คราวนี้ผมขอตัดตอนเลยครับว่าไม่พูดในส่วนของขั้นตอนที่1และขั้นตอนที่2แต่จะพูดปลายน้ำเลยเพราะว่าปลายน้ำนั้นมีเอกสารหลักฐานชัดเจนและที่สำคัญนั้นเป็นข้อมูลที่มีการรับรู้กันอย่างทั่วไปในทางสื่อมวลชน ฉะนั้นก็จะพูดเฉพาะประเด็นเรื่องการระบายข้าว ระบายข้าวเรื่อง G2G หรือรัฐต่อรัฐ ท่านผู้ชมได้ยินเรื่องนี้บ่อยครั้งมากแล้วนะครับในผ่าน ก่อนหน้านี้ที่มีการเคลื่อนไหวกัน แต่ว่าต้องมาสรุปกันตอนนี้เนื่องจากว่าเป็นข่าวร้อนแรง เนื่องจากว่าปปช.นั้นส่งฟ้องคุณยิ่งลักษณ์ไปแล้ว
ครับ
แต่ส่งไปที่อัยการใช้อัยการเขาฟ้องแต่อัยการเขาขอตั้งคณะกรรมการร่วมระหว่างปปช.กับอัยการตรวจสอบอีกครั้ง ซึ่งประเด็นนี้หลายคนตำหนิอัยการว่าเอ๊ะประวิงเวลาล่าช้าหรือไม่ เราก็เป็นตัวคนหนึ่งที่อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งรีบตำหนิใครอย่าเพิ่งกล่าวหาใครเพราะผมเชื่อว่าเที่ยวนี้เป็นการทำงานของเขาที่เป็นไปตามขั้นตอน
ครับ
งั้นรอบคอบรัดกุมดีกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นข้อมูลที่ผมจะทบทวนกับท่านผู้ชมอีกครั้งแล้วก็นำเอกสารบางอย่าง ที่ท่านอัยการอาจจะยังไม่ทราบ
ครับ
หรือว่าปปช.อาจจะตกหล่น
ครับ
ก็จะขอเล่าอีกครั้งทบทวนครับ การขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐคือการขายระหว่างประเทศกับประเทศ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจทุกประเทศในโลกก็ทำประเทศไทยทำมาแล้วหลายรัฐบาล เพียงแต่ว่าโอกาสที่ผ่านมานั้นมันเป็นการขายรัฐต่อรัฐคือขายจากประเทศไทยกับประเทศจีนแต่ประเทศจีนนั้นดันกลายเป็น ผู้ซื้อปลอม
ไม่ใช่ประเทศจีนจริงๆ
คนที่จะซื้อได้จะต้องเป็นรัฐวิสาหกิจของจีนซึ่งมีใบอนุญาตในการนำเข้าข้าวซึ่งเป็นบริษัทเดียวเท่านั้นคือบริษัทคอฟโก้ ท่านผู้ชมครับคอฟโก้คือรัฐวิสาหกิจเดียวเท่านั้นที่ซื้อได้
ครับ
แต่ปรากฏว่าเขาไปขายให้กับรัฐวิสาหกิจของจีนครับที่ชื่อว่า GSSG ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของจีนจริงแต่ไม่มีใบอนุญาตในการนำข้าว เพราะฉะนั้นถามว่าเขาขายข้าวรัฐต่อรัฐเนี่ยขายถูกเท่าไหร่ก็ได้ เพราะเป็นการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันจะไม่กระทบกระเทือนข้าวภายในประเทศเพราะ
ครับ
สันนิษฐานว่าข้าวพวกนี้นั้นต้องออกนอกประเทศไทยไป
ครับนั่นคือข้อพิรุธข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่งก็คือว่าไอ้รัฐวิสาหกิจนั้นเป็นรัฐวิสาหกิจในการซื้อข้าวปลอม แล้วอันนี้แน่นอนครับ รัฐบาลจีนเขาก็ออกมาพูดแล้วเรื่องเกี่ยวกับยืนยันว่าต้องเป็นคอฟโก้เท่านั้น
ครับ
ประการที่2ครับ มันมีการเปลี่ยนข้าวมันมีการเปลี่ยน วิธีการส่งมอบข้าว อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ครับ ถ้าบริษัท GSSG บริษัทปลอมๆเนี่ยไม่ส่งข้าวนำออกไป ตัวเลขมันจะสะท้อนอยู่ที่กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ว่าข้าวในการส่งออกนั้นมีกี่กระสอบ ปรากฏว่าช่วงนั้นทั้งช่วงเวลานั้นทั้งช่วงครับไม่มีข้าวส่งออกไปเลยภายใต้โครงการนี้สักกระสอบเดียว กระทรวงพาณิชย์ ใครกำกับดูแลครับ นายกรัฐมนตรีครับ ใครเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาตินายกรัฐมนตรีครับ เพราะอันนี้ผมชี้ชัดในประเด็นว่าความรับผิดชอบอยู่ที่ใครไง เมื่อคุณบอกว่าคุณจะไม่รู้ได้ยังไงว่าหนูจะไม่รู้ได้ยังไงว่า มีข้าวไม่ส่งออกไปเลยเพราะฉะนั้นประการที่2ที่สรุปก็คือว่า ตัวเลขมีการระบุชัดเจนไม่มีการส่งข้าวไม่มีการส่งออกข้าวส่งออก
ครับ
ประการที่3ครับ การส่งมอบข้าวมีการเปลี่ยนกฎเกณฑ์ ปกติแล้วการซื้อขายข้าวมีแค่2ราคา คือราคา CIF และราคา FOB ราคา CIF คือราคาหน้าท่าต่างประเทศคือประเทศจีน ราคา FOB คือราคาหน้าท่าที่หน้าประเทศไทย ต้นทาง CIF คือราคาของบวกประกันบวกค่าขนส่ง จะแพงหน่อย
ครับ
ถ้าราคา FOB คือราคาภายในประเทศหมายความว่าราคาที่เดินทางจากหน้าโกดังที่รัฐจัดเก็บ
ครับ
ไปใส่เรือที่เตรียมจะออกนี่คือราคา FOB
ครับ
แต่ปรากฏว่ารัฐบาลที่ผ่านมานั้นไปทำราคาใหม่ที่เขาเรียกว่าราคาหน้าโกดัง ราคาหน้าโกดังคืออะไร แทนที่จะบวกราคาให้แพงมากขึ้นเป็นราคาหน้าท่าต่างประเทศหรือราคาหน้าท่าประเทศไทยแต่ไปใช้ราคาหน้าโกดัง มันเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมมันเกิดการ ส่งมอบข้าวได้ทันทีทันใดในประเทศ
ครับ
โดยที่ข้าวไม่ต้องออกนอกประเทศ
ครับ
ที่จริงตรงนี้เมื่อวานนี้พอมาถึงขั้นตอนนี้ว่า เรื่องการ ส่งมอบข้าวผิดเนี่ยเขาอยากให้เราวาดรูปหน่อย ดีไหมอยากจะได้ชัดๆเพราะเมื่อกี้ข้างหลังก็ได้ยินเสียงอยู่มีกระดานไหมครับถ้ามีกระดานนี่ผมจะขออนุญาตวาดดีกว่า
ก่ อนที่กระดานจะมาเนี่ยสรุปประเด็นเมื่อกี้ที่พี่เอ๋ได้พูดกับท่านผู้ชม หนึ่งมันมีข้อแปลกปลอมมันมีสิ่งพิรุธอยู่3ประเด็นด้วยกันถูกไหมครับ หนึ่งก็คือว่าเอารัฐวิสาหกิจแปลกปลอมมา ไม่ได้มีหน้าที่ในการที่จะนำเข้าข้าว แต่ อ้างว่าเป็นรัฐวิสาหกิจในจีนที่นำเข้าข้าวแทนที่จะเป็นคอฟโก้เป็น GSSG 2มันมีตัวเลขที่หายไป คือหาตัวเลขที่ส่งออกข้าวไม่เจอ 3คือมีการคำนวณราคาที่พิสดาร ปกติแล้วมาตรฐานสากล จะใช้ราคา CIF หรือราคา FOB ที่พี่เอ๋กำลังจะอธิบายเนี่ยนะครับ แต่ปรากฏว่ามันมีการคำนวณราคาที่3ขึ้นมาที่พิสดารขึ้นมาก็คือราคาหน้าโกดัง แล้วก็เปิดโอกาสให้มือที่3เนี่ย เข้ามาใช้ประโยชน์นะครับเข้ามาหากินกับขบวนการจำนำข้าว
ผมวาดรูปลายมือก็ใช้ไม่ค่อยได้ แถมวาดรูปก็ห่วยอีกนะท่านผู้ชมดูนะครับ อันนี้คือโกดัง ดูนะฮะว่าเขาไปเปลี่ยนขั้นตอนไหนนะฮะ ราคาที่ขายเนี่ยปกติมีราคา FOB กับราคา CIF หมายความว่าไง นี่คือท่าเรือประเทศไทย ถ้าราคาที่กำหนดเป็นราคา FOB หรือที่เรียกว่า Free on Board เนี่ยคือราคาประเทศไทยหมายความว่าเป็นราคาที่รวมข้าว บวกกับค่าเดินทางจากโกดัง มาใส่เรือที่ท่าเรือที่ประเทศไทยเขาเรียกราคา FOB ถ้าเป็นราคา CIF นี่หมายความว่าอะไรระหว่างเรือเดินทางจากประเทศไทยนะครับ ไปสู่ประเทศจีนเนี่ย เป็นราคา CIF คือราคาของบวกราคาประกันบวกราคาค่าขนส่งปลายทางเขาเรียกราคาปลายทาง ถ้าขายราคานี้หรือราคานี้ไม่มีปัญหา ประเด็นคือเขาไปเปลี่ยนราคาใหม่ครับคือราคาหน้าโกดังคือตรงนี้ครับ พอไปเปลี่ยนราคาหน้าโกดังหมายความว่า ราคาที่ซื้อขายกันไม่รวมค่าขนส่งตรงนี้ ไม่รวมค่าขนส่งตรงนี้ และที่สำคัญครับจากโกดังมีการส่งมอบข้าว ไปให้กับพ่อค้า มิสเตอร์เอ็กซ์เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าไม่เปลี่ยนเกณฑ์ในการ ส่งมอบข้าว ให้เป็นการส่งมอบข้าวหน้าโกดังไม่เปลี่ยนเกณฑ์ราคาหน้าโกดังท่านผู้ชมมันโกงได้ไหมครับ
ครับ นี่ไงพี่เอ๋
คุณว่ามันโกงได้ไหม
คือปกติเนี่ยถ้ามันใช้ CIF ใช้ FOB อันนี้มาคำนวณราคาหน้าโกดัง
ถูกมันต้องมีราคาขนส่งตรงนี้กับราคาขนส่งตรงนี้
ก็จะเปิดโอกาส ถูกต้องก็จะเปิดโอกาสให้คนนี้แหละครับ บุคคลปริศนา เข้ามาหากินได้ในขบวนการช่องนี้ครับ
เอาละครับเอาลงนะครับคราวนี้ท่านผู้ชมจะเข้าใจแล้วว่าการที่
ถูกไหมครับ
นายกรัฐมนตรีที่นั่งเป็น ประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ และที่สำคัญนั่งเป็น หัวโต๊ะในครม.คือการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย อนุมัติขั้นตอนต่างๆแบบนี้ที่ลัดขั้นตอน และเปลี่ยนรูปโฉมการส่งมอบข้าว มันเลยทำให้เกิดการโกงเงินเกิดขึ้นได้
คือที่เราอธิบายทั้งหมด ก็คือการทุจริตการระบายข้าว
มันไม่เพียงแค่นั้นมันไม่เพียงแค่นั้นนะฮะปิดท้ายอีกครั้งว่า
G2G อ๋อมี
ระบบการจ่ายเงินก็ผิดปกติปกติแล้วการส่งมอบข้าวเขาต้องเปิด
ครับ
LC เปิด Letter of Credit
ครับ
คือหมายถึงว่าเขาไม่โอนเงินกันตรงๆนะครับเขาจะส่งกระดาษแผ่นหนึ่งไประบุว่าข้าวลงเรือแล้ว
โอเค
แล้วคนซื้อก็เอากระดาษแผ่นนี้ไปขึ้นเงินที่ธนาคารที่ตัวเองอยู่
ครับ
แล้วก็จะขึ้นเงินได้เขาเลยเปิด LC แต่คราวนี้เป็นการจ่ายเงินโดยใช้ธนาคารในประเทศไทยไปซื้อแคชเชียร์เช็ค
เช็ค
ไปซื้อเช็คธรรมดานี่ครับเอาเงินสดไปซื้อแคชเชียร์เช็คออกมาแล้วไปจ่ายกรมการค้าต่างประเทศเพราะฉะนั้นผมสรุปแบบนี้เพื่อให้บีฟสั้นๆอีกครั้งว่า G2G คราวนี้หรือขายข้าวรัฐต่อรัฐคราวนี้มันปลอม
ครับ
และมันไม่ได้ปลอมโดย อะไรมันปลอมโดยตัวเนื้อแท้ของมันคือ
ครับ
G2G ไม่ได้ผิดนะขายข้าวรัฐต่อรัฐเป็นเรื่องปกติแต่เขาใช้เทคนิคพิเศษ
คือใช้วิธีการพิสดาร
ถูกต้องและตัวท่านนายก
และมีตัวละครที่พิสดารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับและตัวท่านนายกเองเนี่ยท่านต้องรู้ หรือถ้าท่านไม่รู้ก็คงจะเป็นเรื่องที่ผิดปกติอย่างยิ่งนะ คราวนี้ประการต่อมาที่ต้องเล่าต่อเลย มูลค่าความเสียหายเป็นเท่าไหร่ท่านผู้ชมไปดูตัวเลขชาร์ตนี้ว่าเงินทั้งหมดในโครงการนี้ ทำไมมันมากมายมหาศาลขนาดนี้ 940,000 ล้านบาทท่านผู้ชมดูชาร์ตนี้ครับ อย่าเพิ่งไปสนใจคำว่าปัจจุบันรอบปัจจุบันหรือรอบใหม่นะครับเอาเป็นว่าสรุปแล้วเขาทำทั้งหมด5ฤดูกาลเขาเรียกว่า5ขอบด้วยกัน แบ่งเป็นข้าวนาปี 54/55 นาปลัง/55 นาปลัง 55/56 นาปลัง 56 และสุดท้ายคือนาปี 56/57 มูลค่ารวมทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ที่ 940,000 ล้านบาท ท่านผู้ชมคนที่อาจจะไม่คุ้นกับเรื่องการทำข้าวนาปีเนี่ยหมายถึงอะไร ทำไมถึงเรียก 54/55 เพราะว่าข้าวนาปีคือข้าวที่ปลูกได้ปีละหน
ครับ
ไอ้พวกนี้เป็นข้าวใจน้อยไวต่อแสงจะปลูกได้เฉพาะเดือนตุลา แล้วก็ไปเก็บเกี่ยวเอาในเดือนกุมภาพันธ์
คือหน้าฝนนั่นแหละ
เห็นไหมตุลาแล้วไปกุมภามันคาบเกี่ยวเขาเลยเรียกนาปี
ครับปลายหน้าฝน นะ
นั้นท่านผู้ชมก็จะเห็นว่านาปีส่วนข้าวนาปลังคือข้าวที่อายุมันสั้น
ครับ
ไม่เกิน120วันนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ปลูกง่าย ก็เนี่ยก็สลับกันแบบนี้ตลอด
ครับ
คราวนี้ต้องเรียนท่านว่าเนี่ยโครงการทั้งหมดใช้เงินไป 940,000 ล้านบาท
ใช้เม็ดเงินเยอะมาก
ครับและมูลค่าความเสียหายของมันเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ 500,000 ล้าน
เสียหายจากขาดทุน
จากขาดทุนนี่คือเงินที่เม็ดเงินที่ลงไปคือ 940,000 แล้วขาดทุนอีก
ครับ
500,000 มันกลายเป็นอะไรครับ 500,000 ที่ขาดทุนกลายเป็นข้าวเน่าที่อยู่ในโกดังขายไม่ออก ไม่ใช่ผิดเฉพาะการระบายนะ
ครับ
เมื่อกี้ตอนกลางน้ำที่เราพูดถึงว่าข้าวเก็บในสต็อก
ครับ
มีข้าวเน่าข้าวเวียน surveyor คือคนที่ไปสำรวจไม่ได้สำรวจตามที่ต้องสำรวจ
ครับ
เนี่ยมันโกงกันเป็นระบบมาแต่ที่ผมกำลังจะบอกท่านผู้ชมเมื่อสักครู่ที่พูดเรื่อง G2G พูดเฉพาะหัวข้อปลายน้ำเท่านั้นคือเรื่องการระบายข้าว
ครับ
ฉะนั้นท่านจะเห็นว่าเม็ดเงินใช้เยอะมหาศาลขนาดนี้เนี่ยคือโครงการจำนำข้าว
คือความเสียหายที่เกิดขึ้นหนึ่งก็คือมันต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลใช้ภาษีมหาศาล ตั้งเกือบ1 ล้านล้านนะครับ
ครับ
งบประมาณประจำปีปกติเท่าไหร่พี่เอ
ประมาณ 2.5 ล้านล้าน
อันนี้1 ล้านล้าน
ประมาณเกือบครึ่งอ่ะ
นะครับ คือหนึ่งเนี่ยใช้เม็ดเงินภาษีมหาศาลนะครับเพราะต้องซื้อข้าวเข้ามา ในราคาที่แพงซื้อเข้ามาเสร็จก็ต้องมาจ่ายค่าสีต้องมาจ่ายค่าขนส่งมาจ่าย survey ต้องมาเสียค่าเก็บข้าวทั้งหมดใช้เงินไปแล้วประมาณล้านล้านบาท
ผมลงไปลึกกว่านั้นอีกหน่อย
ครับ
ทุกรัฐบาลที่เขาทำโครงการข้าวขาดทุนทั้งนั้น
ครับ
คืออย่าบอกว่าใครทำข้าวแล้วไม่ขาดทุนดีกว่านี่โม้ครับขาดทุนทุกคน
ครับ
แต่เวลาเขาสรุปการขาดทุนของเขาเนี่ยเขาจะสรุปขาดทุนว่าเอาละ ข้าวนาปีสมมุตินะครับ
ครับ
นาปี 52/53 เบ็ดเสร็จตัวเลขเข้าครม.ขาดทุนเท่านี้
ครับ ครับ
หรือว่ามาทำข้าวนาปลัง53ขาดทุนเท่านี้
ครับ
รัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรัฐบาลที่คิดคำนวณแปลกประหลาด
ครับ
คือเขาไปตั้งว่าการทำนาเนี่ยเขาไม่บอกเลยว่าเป็นข้าวนาปีนาปลังเขารวบยอดเลยว่าเป็นครั้งที่1จำนำครั้งที่1และจำนำครั้งที่2ทำไมต้องทำแบบนั้นครับเพราะเขาไม่ต้องการรวมบัญชีให้เห็นว่าเสียหายเท่าไหร่
ครับ เท่าไหร่
ทำไมไม่บอกว่าเสียหายเท่าไหร่ ไม่อย่างนั้นคนบางคนต้องลาออกไปนานแล้ว ที่บอกว่า 60,000 ล้าน 50,000 ล้านจะลาออกตกลงไม่ได้ลาออกเพราะว่าเขาไม่มีการปิดบัญชี
ครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยคสช.เขาก็กำลังเร่งดำเนินการปิดบัญชีเห็นว่าเดือนหน้าตัวเลขจะออก
จริงๆแล้ว15 กันยาตามกำหนดการถูกไหมครับหลังจากที่ไปตรวจโกดัง และหาข้าวที่มันหายไป กับสรุปจำนวนข้าวที่อยู่ในโกดังณขณะนี้
ครับ
เพื่อที่จะสรุปออกมาตกลงว่าขาดทุนทางบัญชีทั้งหมดมันเท่าไหร่กันแน่นะครับ
เขาก็ใกล้จะปิดแล้วท่านผู้ชมต้องให้ความเห็นใจคสช.อยู่เหมือนกัน
ครับ
เพราะว่ายากครับมีหลากหลายโกดังการไม่ให้ความร่วมมือเพราะตรวจไปตรงไหนถ้ามันเจอเนี่ยมันดำเนินคดียาได้หมด
ครับ
อันนี้ก็เห็นใจเขาแหละครับแต่เขาก็ดำเนินการอยู่
คือหนึ่งเนี่ย ความเสียหายคือหนึ่งมันใช้เม็ดเงินสูงมากล้านล้านบาท สองเนี่ยมันมีการรั่วไหลตลอดทุกขั้นตอนใช่ไหมครับ ตั้งแต่ ออกมาจากนาที่บอกได้เข้าโรงสีเข้าคลังออกมาทุกขั้นตอนแล้วที่ชัดที่สุดก็คือขั้นตอนการระบายข้าว ผ่านโดยเฉพาะในรูปแบบของ G2G ใช่ไหมครับ
ทีนี้หนี้สาธารณะเนี่ยนะ
ครับ ครับ
พอคุณพูดเรื่องว่าเสียหายเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้แสดงให้ดูแล้วนะครับว่าเม็ดเงินใช้ทั้งหมดประมาณ
ครับ
940,000 แต่เสียหายน่าอยู่ร่วมประมาณ 500,000 ล้าน
ครับ
ทีนี้ประเด็นคือ หนี้สาธารณะที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในช่วงที่ดำรงตำแหน่งที่ผ่านมารัฐบาลที่ผ่านมา เริ่มต้นประเทศไทยมีหนี้สาธารณะคือหนี้ของประเทศตั้งแต่มีประเทศไทยเนี่ย
เดี๋ยวนี้หนี้ของหนี้สาธารณะภาษาชาวบ้านลองอธิบายหน่อยพี่เอ๋มันคืออะไรทำไมมันสำคัญ
มันมีหนี้ครัวเรือน
อ่า
หนี้ครัวเรือนก็คือหนี้ของพวกท่านที่อยู่ในกระเป๋าเรานี่แหละเราเป็นหนี้ส่วนตัว
อ่า อ่าครับ
อันนี้คือมีหนี้ต้องจ่ายไม่จ่ายก็ล้มละลายนี่หนี้ครัวเรือนนะ
อ่าครับ
แต่หนี้สาธารณะนี่คือหนี้ประเทศ ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่จ่ายเขาก็รีดภาษีไปเรื่อยๆรีดภาษีให้แพงขึ้น
พูดง่ายๆถ้าไม่จ่ายก็ต้องมาแชร์กัน ประชากรในประเทศทั้งประเทศ
แชร์กันโดยการเก็บภาษีไง
ครับ
ต้องขึ้นแวตต้องขึ้นภาษีเหล้าภาษีเบียร์ภาษีบุหรี่ว่ากันไป
อ่า ครับ ครับก็ภาระก็แชร์กัน
ภาษี ก็แชร์กัน
ครับ
อันนี้ก็เลยเขาเรียกว่าหนี้สาธารณะ
ครับ
ตั้งแต่มีประเทศไทยเนี่ย ก่อนท่านอดีตนายกท่านยิ่งลักษณ์รับตำแหน่งเนี่ยนะเรามีหนี้อยู่ 4.2 ล้านล้าน
ครับ
วันที่ท่านออกหนี้เพิ่มขึ้นเป็น
ครับ
5.4 ล้านล้านเพิ่มขึ้น 1.2 ล้านล้านภายในช่วงเวลา 2 ปีซึ่งต้องถือว่าโครงการจำนำข้าวเนี่ยเป็นโครงการที่ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมหาศาล
ครับ
เพราะตัวเลขหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นนะแล้ววันนี้ก็ยังเพิ่มต่อนะท่านผู้ชม มันจุดที่ 5.4 ตอนท่านออกมา
ครับ
วันนี้ขยับขึ้นเป็น 5.6 เพราะโครงการจำนำข้าวเนี่ยมันมีการกู้ต่อเนื่องที่ต้องคืนจำได้ไหม
ครับ
ตอนปลายรัฐบาลเนี่ยยังไม่ได้กู้ไม้สุดท้ายนะพอกู้ไม้สุดท้ายเข้าไปอีกตอนนี้ขยับเป็น 5.6 ซึ่งผม
ก็เริ่มมีปัญหาหาเงินไม่ได้
ก็เรียนตามตรงว่ารัฐบาลคสช.เองก็รับภาระหนักอึ้งพอสมควร
ครับ
ในเรื่องนี้นะครับ คราวนี้อย่างนี้จะได้เห็นว่าเอาสรุปละ ในเบื้องต้นสรุปกันก่อนที่เราจะปิดเบรกนะครับว่า ก็เล่าแล้ว G2G เรื่องระบายเป็นยังไง ความเสียหายเกิดขึ้นอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเบรกต่อไปเนี่ยผมพูดต่อ แต่เดี๋ยวจะพูดให้ท่านผู้ชมฟังว่า ประเด็นที่ทางอัยการเขามีการตั้งข้อแม้เอาไว้เนี่ย ซึ่งเป็นประเด็นติดขัดอยู่ 2-3 เรื่อง เดี๋ยวเรามาลองช่วยดูในฐานะว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เคยอภิปรายเรื่องนี้
ครับ
ว่าประเด็นไหนที่ขาดตกบกพร่องไปเพราะว่าให้ท่านมีเวลาในการไปตั้งกรรมการร่วมดีกว่าและอะไรที่ขาดตกบกพร่องมีเอกสารด้วยเดี๋ยวให้ดูกันแล้วก็จะปิดท้ายว่า
ครับ ครับ
แล้วอะไรจะเป็นมาตรการทางออกที่ดี
ครับ
วันนี้คสช.เนี่ยยังค่อนข้างจะ เขาเรียกอะไรขิงยังกังวลใจว่าจะเอายังไงกับมาตรการเรื่องข้าว
ครับ
จะจำนำไหม จะประกันไหมเดี๋ยวตอนท้ายรายการ จะบอกจุดอ่อนของจำนำข้าวและจะบอกจุดอ่อนของประกันรายได้
คือวันนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับคสช.กำลังจะแถลงนโยบาย
เขากำลังจะแถลงเพราะเขาเพิ่งรับตำแหน่งอย่าไปกดดันเขาก่อน
ไม่แน่ฟังเหตุผลจากรายการนี้
ถ้าเขาฟังเรานะ
อาจจะทำให้เขาเปลี่ยนใจได้
เดี๋ยวเราจะพูดจุดอ่อนจุดแข็งของทั้งประกันรายได้และก็จำนำ
ครับ
และอะไรคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยในช่วงที่2เดี๋ยวพบกันกับรายการขอชัดๆอีกครั้งครับ